หลายหลายคนมอง history เป็นเรื่องในอดีตครับ ดูครับประวัติศาสตร์บ้านเรา คือผมไม่ได้บอกไม่ดีนะฮะ เพียงแต่มันไม่ bright เท่ากับต่างชาติ ของเราผมเรียกว่าเรียนแบบ narrative ปีนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ปีนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แบบแบนๆ ไล่มา แต่ไม่ได้อธิบายว่าแรงจูงใจของเหตุประวัติศาสตร์ณจุดหนึ่ง ไปอีกจุดหนึ่ง เกิดจากอะไรกันบ้าง ผมอยากจะมาเล่นเกมในวันนี้สักเล็กน้อยนะฮะ ท่านลองดูประวัติศาสตร์ไทยนะฮะ กรุงรัตนโกสินทร์เกิดปีอะไรครับ ทุกคนตอบได้แต่คนไทยไม่เคยตอบนะ2325 คริสตศักราชอะไรครับ-543ดิทันไหมครับ ไม่ทันครับ เราเลยเชื่อมโยงไม่ได้ว่า กรุงเทพเกิดระหว่างสองเหตุการณ์ใหญ่ของโลกครับ คืออเมริกาปลดแอกจากสหราชอาณาจักร 6 ปีก่อนหน้า และหลังจากกรุงเทพเกิดขึ้นได้ 7 ปีเกิดอะไรขึ้นครับ ปฏิวัติฝรั่งเศสครับ พอเราไม่เชื่อมโยงครับ ที่สุดการคิดเป็นหลักเหตุหลักผลของเด็กเรา ไม่เหมือนกับชาติอื่น History ผมย้ำเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของการไล่ปีว่าปีนี้เกิดอะไรขึ้น ปีนั้นเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นยังไง เพราะเราจำกันไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ แต่ History ครับสอนให้เราเข้าใจว่าห่วงโซ่ของการเกิดขึ้นของเหตุการณ์หนึ่งนำไปสู่อีกเหตุการณ์หนึ่ง และมันลับคมครับ ผมลองมาเล่นเกมอีกอันไอ้ลูกระเบิด2ลูกนี้ทุกคนรู้จักไหมฮะว่าคืออะไร Little Boy Fat Man มันคืออะไรครับ ระเบิด2ลูกนี้ก็คือสัมพันธมิตรหย่อนไปที่ไหนครับฮิโรชิมาและนางาซากิครับเรียนแบบคนไทยเป็นแบบนี้ครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าทำไมหย่อนระเบิดที่ฮิโรชิมาทำไมไม่ไปโตเกียว นี่คือประวัติศาสตร์เชิงวิเคราะห์นะฮะที่ผ่านมาเราเรียนฮิโรชิมานางาซากิแต่ไม่เคยรู้ครับว่าเหตุคืออะไร และนั่นคือพื้นฐานการเรียนประวัติศาสตร์แบบไทยๆที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีความเชื่อมโยงกับอดีตและอนาคตนี่คือฮิโรชิมานะฮะน้องๆบางคนบอกว่าโตขึ้นผมอยากเป็นแพทย์ โตขึ้นผมอยากเป็นวิศวะผมเรียน history ทำไม history ไม่ได้ประกอบเฉพาะแต่เพียงแค่ลำดับของเหตุการณ์นะครับแต่มันยังมีเรื่องของประวัติศาสตร์ส่วนต่างๆด้วย ตอนที่ผมไปบรรยายให้กับวิศวะที่ธรรมศาสตร์ฟัง น้องๆถามผมคำหนึ่งครับบอกว่า พี่ได้ข่าวพี่อยู่ที่ BMW มาก่อน ออโตบานก็เจ๋งมากอะพี่ ผมบอกน้องๆรู้ไหมครับว่าออโตบานใครเป็นคนสร้าง History อีกแล้วครับ ฮิตเลอร์เป็นคนริเริ่มนะฮะออโตบาน เหตุผลต้องการทำอะไรทราบไหมครับ เริ่มต้นครับฮิตเลอร์บอกว่าต้องการสร้างทางให้มีการเคลื่อนพลโดยตรงจากเบอร์ลินไปทุกๆจุดที่จะโจมตีโดยรถถังไม่ต้องเลี้ยวแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นออโตบานเลยแข็งแรงกว่ามอเตอร์เวย์ที่อเมริกา4เท่าเพราะรองรับอะไรครับการเคลื่อนพลครับ ทั้งหมดนี่คือ history มะนี่คือ history of construction civil engineering หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าท่านดูนะฮะถ้าใครดูหนังเรื่องดันเคิร์กนะฮะจะพบว่า เยอรมันบุกต้อนทหารฝรั่งเศสจนกระทั่งไปถึงสุดปลายทหารอังกฤษต้องจำเป็นต้องอพยพกลับไปที่อังกฤษด้วย คนที่เป็น architecture ครับ เอริกฟอนมันสไตน์เดี๋ยวจะได้เรียนนะฮะเพราะหนึ่งใน history ที่ต้องเรียนคือ history ของเยอรมันในส่วนนี้นะฮะ ประเด็นคือแบบนี้ครับมีคนบอกทหารฝรั่งเศสมันคงไม่เก่งมั้งมันแพ้ไม่ใช่นะครับฝรั่งเศสบอกต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า10 วันในการที่เยอรมันจะเดินทาง มาถึงดันเคิร์ก ปรากฏว่าทหารเยอรมันใช้เวลามาเพียงแค่3 วันครับ คนที่เป็น spy ก่อนบอกว่า ผมเห็นทหารเยอรมันสู้เหมือนซูเปอร์แมนเลยอะ เป็นไปไม่ได้มันเดินทัพมา3 วันมันต้องเหนื่อยแล้วมันสู้กับเราไม่ได้ นาซีเยอรมันใช้อะไรไหมครับ เปอร์วิตินครับ มันคืออะไรครับ ให้กินยาบ้าเข้าไปครับเห็นไหมครับ biology pharmaceutical civil engineering ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดไม่มี leader คนไหนแล้วครับเกิดมาแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดมาโดยไม่รู้ว่าต้นเหตุคืออะไร และจะแก้ไขอย่างไรมัน characterize คน มันสร้างบุคลิกให้เวลาคนไทยเดินไปเจอต่างชาตินะครับเดินไปแบบอกผายไหล่ผึ่งเพราะเรารู้จริงในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นถามว่าเรียนหัวข้ออะไรกันบ้างเราจะเรียนอยู่หลากหลายหัวข้อหนึ่งในนั้นคือบทบาทของสหรัฐอเมริกานะฮะ คนถามอเมริกาเขาเป็นเจ้าโลกอ่ะ มันมีเหตุนะครับ พัฒนาอย่างไรจึงกลายเป็นหมายเลขหนึ่งของโลก ยังมีหัวข้ออื่นครับเช่นเรื่องของสงครามเย็นก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของ การกำเนิดของนาซีเยอรมันมาเรื่อยๆเพราะมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้และต่อยอดได้และอีกส่วนหนึ่งพลาดไม่ได้เลยครับ ประวัติศาสตร์ของจีน ปัจจุบันทราบนะครับว่าทั่วโลกถ้านับ GDP แล้วอันดับที่1คือ สหรัฐอเมริกานะฮะ อันดับ2คือจีนครับ แต่ครั้งหนึ่งจีนเคยยากจนมาก พลิกฟื้นกลับมาใช้เวลา 3-40 ปีกลายเป็นประเทศที่รวยที่สุด ส่วนหนึ่งครับของเวลาที่เราเรียนหนังสือที่บ้านเราเราจะเรียนเป็น multiple choice ครับ ก็คือเรียนเป็นปรนัยใช่ไหมฮะ ก็พอเข้าใจได้แต่เวลาที่เราเรียนแบบอัตนัย ผมเรียนรัฐศาสตร์จุฬานะฮะส่งไปเสร็จปั๊บคนนี้ได้ A B C F จบออกมาแทบไม่มีอาจารย์สักคนนะครับที่บอกแล้วว่า ตอบอย่างไร จึงได้ F ตอบอย่างไรได้แค่ B ตอบอย่างไรได้ A สมัยเรียนจุฬามีอาจารย์แค่2คนครับที่บอกวันนี้ไม่สอนนะเอาคำตอบเปิดมาทุกคนเลยแล้วบอกว่าทำไมคุณจึงได้คะแนนไม่เต็มสกอร์ ผมถามอย่างหนึ่งคุณตอบอีกอย่างหนึ่ง หรือแม้กระทั่งว่าคุณสะกดผิดกี่ครั้ง เพราะการเรียนรู้ร่วมกันครับ จะทำให้เราได้รู้ว่าจุดแข็งของนักเรียนแต่ละคนคืออะไร เพราะการเรียนแบบใช้ระบบคิด ผ่านการตอบแบบอัตนัย หรือการเขียนข้อสอบ มันเป็นการฟอร์มนะครับ characterize ของคนที่เป็น leader ได้ด้วย คนในยุคก่อนเราจะคิดว่า history มีแล้วก็ผ่านไป รุ่นเราบอกว่ากงความกงเกวียนหมุนแล้วก็หมุนไป แต่เด็กรุ่นใหม่ครับ 21st century ถ้าเป็น leader เราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อที่จะเป็นผู้ ignite ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ เรามาร่วมสร้าง leader กัน วันหนึ่งผมอยากจะเห็นนะครับ คนไทยเดินอยู่ในองค์กรนานาชาติ แล้วพูดว่า "Where are you from?" With pride, I'm from Thailand. ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ